นะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนกันด้วยนะครับเอ้ยไม่ใช่ สวัสดีรุ่นเพื่อนรุ่นพี่รุ่นน้องทุกคนกันด้วยนะครับ ก็วันนี้มาพบกับช่อง KFST นะคือวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Identity V มั้งครับ อ่านผิดหรืออ่านถูกผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ นั่นแหละครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับทุกคนเราก็ไปเริ่มเล่นกันเลยนะครับ ผมก็จะเป็นผู้รอดชีวิตนะครับทุกคนเราก็จะมาเช็คว่าใครจะเล่นบ้างนะครับ ถ้ามีเพื่อนคนไหนเล่นบ้างสรุปว่าไม่มีเพื่อนคนไหนเล่นนะครับผมก็จะโซโล่เองนะครับโซโล่เองนะ ไปแล้วนะครับทุกคน มานะครับตอนนี้ก็รอทำการยืนยันนะครับ เตรียมพร้อมนะครับเราต้องกดเตรียมพร้อมนะครับ มาครับ ตอนนี้ผมก็ได้ตัวหมอนะครับมีชื่อว่าดอนเซอร์นะครับเดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนตัวนะครับ มาผมก็จะใช้ ตัวนักปรุงน้ำหอมนะครับ คือผมไม่เคยใช้ตัวนี้นะครับทุกคน ครับแล้วก็กดไปแล้วครับพร้อมครับผม คือเกมนี้ผมเพิ่งโหลดมาได้ประมาณอาทิตย์กว่านะครับ ผมก็จะมาลองเล่นดูนะครับจริงๆผมก็เล่นไปแล้วนะครับพอเข้าใจแล้วนะครับถามว่าเล่นเก่งไหมก็ไม่ได้เก่งเท่าไหร่นะครับใครสนใจอยากเล่นกับผมก็โหลดมาเล่นกับผมได้นะครับแล้วก็แอดมาเลยครับหรือว่าพิมพ์ชื่อผมมาเลยนะครับชื่อเกมนะครับดอนเซอร์ครับผม นี่นะครับตอนนี้เราก็อยู่ในโรงพยาบาลพระ หฤทัยหรือมั้งหรืออะไรผมอ่านไม่ทันนะครับเมื่อกี้นะครับผมแบบ ไม่ทันมองนะครับ มานะครับมันให้เราไปถอดรหัสเครื่องนะครับทุกคน ครับตอนนี้มีเพื่อนเรามาถอดรหัส1คนนะครับ มี4คนนะครับในการเล่นนะครับ มาครับ เราจะมาช่วยเพื่อนเราถอดรหัสนะครับ เราต้องรีบถอดรหัสนะเพื่อจะหนีออกจาก นี่นะครับคือผมไม่รู้ว่าที่นี่คือที่ไหนนะครับเมื่อกี้อ่านไม่ทันนะครับเอาเพื่อนผมพลาดนะครับไฟช็อตนะครับไม่งั้นนักล่าจะมานะครับผมต้องหนีก่อนนะครับเพราะถ้าไฟช็อตนะครับนักล่าจะรู้นะว่าเราอยู่ที่ไหนนะครับ นะครับเดี๋ยวผมก็มาถอดเครื่องนี้นะครับ มาถอดรหัสเครื่องนี้นะครับ โอ้ยผมเจออะไรบางอย่างนะครับทุกคนนี่นะกล่องเป็นกล่องวิเศษนะครับทุกคน มาเรามาสุ่มกันนะว่าเราจะได้อะไรนะครับ ผมอยากได้ปืนพลุนะครับทุกคน เอาไว้ยิงนักล่านะครับ ได้ไฟฉายนะครับทุกคน ถามว่าเอาไหมผมไม่เอานะครับ ถามว่า ตัวน้ำหอมนี่ผมยังไม่เคยใช้นะครับเดี๋ยวผมก็จะลองใช้ skill นะครับเวลาเจอนักล่านะครับทุกคน เดี๋ยวผมขออนุญาตถอดรหัสแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เหลืออีก5เครื่องนะครับที่ต้องถอดรหัสนะครับไม่งั้นเราจะออกจากที่นี่ไม่ได้นะครับทุกคน ผมต้องขออภัยเสียงผมด้วยนะครับ ครับมันก็จะมานะเพราะหัวใจเต้นแล้วนะครับตุบตุบตุบนะครับ ผมกำลังหาอยู่นะครับ เราจะไม่พลาดนะครับทุกคน ถ้าเราพลาดนี่คือเราโดนนะครับ มีเพื่อนเราทำแล้วเราทำเสร็จแล้ว1เครื่องนะครับ60นะครับ นะครับทุกคน เรามาดูสถานการณ์กันนะว่านักล่าจะมาตอนไหนนะครับ60นะครับ สงสัยคงจะเสร็จนะครับทุกคน โอเคเสร็จแล้วนะครับ เหลืออีก3นะครับทุกคน มา เฮ้ยผมเช็คกล่องนี้ก่อนนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ เพื่อนเราตอนนี้ก็ไปนู่นแล้วครับทุกคน เหลืออีก2เครื่องนะครับ เหมือนว่านักล่าคนนี้จะเล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะทุกคน เฮ้ยผมมี นาฬิกานะครับเดี๋ยวเราลองมาเช็คดูว่านาฬิกามันช่วยอะไรนะครับ นาฬิกาพวกอะไรผมก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวผมลองกดดูนะครับ มันคืออะไรก็ไม่รู้นะครับ ไม่รู้นะมัน skill มันคือ skill อะไรนะผม เฮ้ยหรือว่ามันล่องหนเปล่าวะ เฮ้ย มันล่องหนว่ะทุกคน ผมไม่รู้นะเฮ้ยตอนนี้เหลืออีก1เครื่องนะครับเดี๋ยวผมต้องรีบไปทำสงสัยว่านักล่าไหมเนี่ยครับเดี๋ยวผมลองกด skill ที่นักล่านะครับ นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับ เฮ้ยสงสัยมันคงแบบน้ำหอมนี่มันความสามารถ จากที่ผมคิดนะครับสงสัยว่ามันจะแบบลบกลิ่นตัวเรา มั้งครับ น่าจะใช่นะครับทุกคน ตอนนี้เราก็เหลืออีก1เครื่องนะครับมาเพื่อนเรามี2คนนะครับที่เข้ามาทำนะครับ เสร็จแล้วครับทุกคนเราต้องรีบหนีออกจากนี่นะครับเห็นไหมครับเราต้องไปถอดรหัสที่นู่นนะครับ อ้าวทำไมเพื่อนเราไปทางนี้นะครับผมก็ไม่รู้สงสัยว่าทางนี้จะใกล้กว่านะครับ มาครับตามเพื่อนผม และอีก1คนหายไปไหนก็ไม่รู้นะครับทุกคน ไม่ตึงเลยนะครับตานี้นะครับทุกคน ง่ายมากเลยนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวผมลองเปิดกล่องนี่ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมยังจะไม่ออกไปนะครับ เฮ้ยเหมือนมันจะมาทุกคนผมต้องรีบออกนะครับเฮ้ย ครับเห็นนะครับเฮ้ยเอาว่ะเฮ้ยตัวนี้โคตรเอาเลยครับทุกคน มาครับทุกคน ตอนนี้ผมก็รอดแล้วนะครับ โอเคครับผมผ่านแล้วนะครับหลบหนีได้นะครับทุกคนคือผมชนะนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมีคอนเทนต์ เกี่ยวกับเกมนี้อยู่นะครับ ถ้าใครอยากเล่นผมก็แอดมาได้นะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ผมก็ขอ ลาไปก่อนนะครับทุกคน